อ่ะ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาครบทีมพี่น้องเอ้ย
มาครบทีมพี่
สวัสดีเด้อพี่น้อง
แม่น
น้อง
เจอกันเราแบบจำบัวไล่พี่น้อง
เพิ่นกำลังทุบหน่อไม้ เอาหน่อไม้มาฝาก
เพิ่นได้ของเพิ่นได้ของมาผากพี่น้องหน่อไม้แน่บ่
โอ้ยหน่อไม้มาฝากไป
แม่น
มากับหมกเคาะพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อ
หาหน่อไม้ฮะกะ โอ้ย หน่อไม้ฝากซะจ่อยพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเพิ่นหลายๆ
มากับแกง
แล้ว
แม่น
พอดี
ก็มาเบิ่งห้องน้ำเพิ่นดีใจนำเพิ่นเพิ่นได้ห้องน้ำพี่น้อง
อืม
บ่ได้แล่นไปเขาอยู่พุ่นอีก
แม่น
อยู่เพื่อนหลังเก่าเห็นบ่
อยู่เพื่อนหลังเก่าเพื่อสิแล่นไปก็โว้ย
เพื่อนหลังเก่า
ใกล้แท้ๆ
กายเติบว่า
ต้องรอให้ ปวดแห้งๆเลยจังไป
อากาศเย็นในมื้อนี้เนาะ
ควรแห้งไปบ่ทัน
ขอโทษ
อากาศเย็นพี่น้องเอ้ย
ปวด
มาเล่นเถอะคนโตกันผ่อนเนาะ
ปวดสะได้สะหนึ่งเป็นไปโลดเนาะ
เปื้อนเนาะช่วงนี้เนาะ
บ่พระพลสิพาผู้ใด เปียบบ่ผู้ใด ติดเบิดเกือบเนาะเออ
อืม
ดินดากเนาะ
ดินผัดดินดาก
อืมดินดากไทยห้ำบ่ได้เทคานเด้ ต้องเอาไม้ค้ำนะไม้นะ
ขนมพ้นสาดเนาะ
อืม
เขาเขาเจ้าก็งามเนาะ
ลำบากในซาจอยนะพี่น้อง
อืมข้าวห้องงามได้
ทุบอ้อนจังแซ่บน้ำไม้ย่ามนี่พี่น้อง
ทุบเอาพี่น้องเอ้ย หมุดจอมากินแกงไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องหมดจอมากินแกงใหม่ๆกับ
คนละรัวๆพี่น้องจ๋า
สาวจ่อยพี่น้อง
ผักแหวนต้นนี้สปิน
แกงหน่อไม้พี่น้องผัก
กับน้องไอมอนกำลังไปเก็บ
ผักกะแยงเขียวกับผักแหวนบ่ผักกะแยงพี่น้อง
ผักแหวน
อืมกำลังไปเก็บ
มีครบหมดทีมพี่น้อง
สปินกำลังไปเก็บ
มีผักขยานำได้พี่น้องเอ้ย
จะปิ่นสิตายไปไปเก็บอะ โควิดหลายเนาะ
เดี๋ยวว่าออกมาเรื่องโควิดระยะนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
คนติดแล้ว
มันเป็นยังดอก
ยาเนาะพี่น้องยาก็กินน้ำต้มก็ได้กันไว้เอา
เพิ่น นางสาวจ่อยเพิ่นบอกให้กินน้ำส้มเพิ่นได้ไหม
แม่น
ที่น้ำต้มเลยอันนะบอสจอย
เออมาให้กินน้ำเย็นให้กินน้ำต้มเอาพี่น้อง อ้าวมันกันได้เลยพี่น้อง <laughs> กันได้ทุกที่เลยเอา
ต้มจีห่อห่อนลวกลงไปลง
อืม เดี๋ยวเอามัวฮะ
หยัง ผ่านผ่านตัวสื่อสอบสอบอะไรเฮ้ย
แม่สอบละร้อยบ่
สร้างบ่อยู่กินเอาสร้างให้ให้สร้างเมื่อปิ้งนั่น
บ่ ชอบทาน
เจ้าสื่อสอบอะไรยาย
เท่าไรก็ ร้อยชอบละร้อยพี่น้อง
เฮือนเฮือนเฮือนสะพอนน่ะสอบละสหพันคืออะไรเนี่ย
ชอบห้าพัน
มันได้หักแตก
ชอบใหญ่บ่
นะ
ชอบใหญ่อยู่
กระสอบซ้ำนี่นะ
เออ
เหมาะ
มัน
อืม
มัน
หลังจากมันเบิดหรือยัง
เออ
แล้วเราขายสหพัน
อืม
เฮาเคยซื้อน้ำลายข้ามันบ่แตกเลย เฮาซื้อน้ำลายอืม
มันมีตัวแตกตัวบ่แตกค่ะตัวแตกนั้นมันอัน
โตบ่แตก แตกวันผุ
อันนี้ก็
บ่
เฮาเอามาปิ้งเด้ เฮา
อืม
ท่านั้นแล้วทำมันก็บ่กล้าได้
ซื้อปิ้งไก่แล้วเฮาปิ้งบ่ได้บัดนี้
แม่นมันแบบว่าเศษอันนั้นเนาะเศษถ่าน
แม่น เพื่อเพื่อทานแตกแล้วหั่น
บ่แม่นแล้ว บ่ว่าจะปิ้งไก่เฮาหนึ่งเขานี่ก็แตกคำเพราะใหม่ๆนะ
บ่เฮาคนปิ้งไก่เฮาเฮาเอามาปิ้ง
บ่สมมุติทานแตก
มันเป็นน้ำทาน
มาย่างหั้นนะ
เนาะ
สงสัยอันบ่แม่นถือตอนอันที่เต้าแล้วรู้แล้วคนตกห้ำของประจักษ์
จาก
บ่มันตั้งแต่มันก็เป็นอะไรนี่นะ
อืม
แบบว่ามันถือไม้ตายแน่นะไม้ตายมันแตกใจฐานนะอ้าว
ไม่ เออ เนาะ
ตะกี้นะเอาเอาเพิ่นเอาน้ำเพิ่นน่ะเทื่อละเศร้า
ถ้าไม่ตายไม่หลอดแน่นะ แตก ตาม
แต่มาด่างแล้วเพิ่นสิเบิดมันแตกมานี่
ถ้าเขามันแตกธรรมดาสันนี่บอกเป็นหยังแต่เขามันแตก
โอ้ยแตะแตะแห้งได้
แต่แห้งได้ปันผุตอบตามตามตามฮัลโหล
ลางเทื่อนะเออ อืมแตกจ้า
จักว่าอันเดียวอันนั้น
เคยดังนะ
เอานะใช่เลย
อือ เอามาแต่
บ่เพิ่นซื้ออยู่ร้านน้องชิโน่
บ้านนาชนูเด้ ซื้อน้ำปลาน้ำลุง
อ๋อ
ซื้อน้ำผู้ใดหนูเขาบอกแล้วเราจะว่าอะไร
แล้วแต่มันก็แห้งนะไผ่มันแตกอือตบเปกๆๆอือ
ว่า อาทานไม่หลอนนะเป็นนั่นน่ะ
แม่น
เนี่ย
เออมันคือไม่เป็นได้
ทานแล้วก็เล่าอัน
ก็สีหลอนแต่ว่าบางนี้เราไปแก่เอาเนาะเอง
เออเออเออ
อืม
แกอะท่อนใหญ่ๆค่ะเด้
ลมแห้งพี่น้องเอ้ย
ไอ้สิบ่เห็นบ่
ลมเป็นหัวพี่น้องอะ
เออแม่น
ป้าในน้องเราสี่กับซาบอยู่
อืม
สิบอกน้องขึ้นมาได้
โอ้ย
ยังอยู่บ่
มันจะเอ่ยวะ
จักสิ
ทานยังยังยังอยู่บ่ใหม่นะ
เราขึ้นเทียงคุณอันฐานนะ
ไม่นะ
ใหม่นั้นไปเบิ่งยังเต็มอยู่
ปลา
เออเราดูเนาะ
บ่บ่ได้ไปขอซื้อนำเนาะ
คิดคิดเบิ่ง
คนขยัน
หาเลย
คิดเบิ่งว่านี่นี่นี่บอกว่าได้อันไม่ใหญ่ๆอ่ะเนี่ย
อืม
เราแก่มา
จนนั้น
เอา
เราเราก็ขึ้นรถได้ยังเขายังว่า
ยอม
อันนั้นยัง
รถไถนะ
แล้วเนาะ
น้อยใดอยู่วันละหว่าพุ่น
ว่า โอ้เราแค่มันจะมาหวานอะไรวะใหญ่
อืม
ช่วงอ่ะ
นะว่ะ
ก็จะซ้ำบ่ได้ครบแบบนี้
อยู่ว่า
ซ้ำกูกระโดดอยู่จ้ะ
ปลาคือสิใหญ่แท้เนาะ
เออโอ้ย หาก็กระโดนนี่ใด
ยังบ่ท้อบ่
มันละมารถไทยเราคาแล้วมันแบบตีแตกแล้วก็จอดบหัน
อืม
วันนี้แหละวันนี้เราเอามาบ่ได้
ซ้ามือ เออแล้วมันบ่ได้เอ้าจนได้
เราหาจนนั่งไม้บ่ได้มาเราเก่งเขายอมรับ
เออเนาะ
เออผู้เดียวสวย
ยอมรับเนาะ ยอมรับ
มันก็เอาขึ้นรถได้ยังวะนะอันนี้ยังยอม
ไม่ได้สัก
เออ
บอกพูดอันเขาจะเอาใหม่ขึ้นรถ
แม่น
กูเดียวมีความสามารถ
ผู้เดียวมีความสามารถ
นั่นน่ะ
ถ้าเป็นเราสิหาคนจักก็เอาบ่ได้เนาะ
เบิ่ง ใครเคยเข้าไปในเฮือนมาแล้วมีแต่ใหม่
ว่าเนี่ยเขาไม่ได้ตะกี้มันบ่ได้มีใหม่ในเงินนั้นน่ะ
เอาไปเบิ่งนะ
เดี๋ยวนี้เออ
ในตลาดมันเลยอยู่ไสเดินเงินนั้นน่ะเออ
อยู่ตู้พุ่นอยู่หน้าแล้วกับว่า
โอ้ยขี้ฝุ่นน่ะนะ
ไม่แล้วก็พวกใหม่เอามาเห็ดฐานนั่นน่ะ
คันดังพื้นมันควร
แม่น
เออ
ควันแหน่
ก็แม่นล่ะ
หมอกระดำ
อืมมันก็ดำ
หมอกระดำ
ปัดไปพัดให้แต่ละมันเผื่อมันสิออกง่ายเนาะ
แม่น
อือคือลมแรงแต่ว่า
พักจะใช้เวลาสามสิบนาทีเรื่องคนเกียเออคนเกียแล้ว
แม่นเลย
ว้าย
นั่งขึ้นนะ
ถูนั่นจนเมื่อยถูเลยเจ้า
นั่งได้นะเฮ้ยมือกับเจ้านันฉลองเลย
เป็นรอยอะเออ
ผมสีขาวให้เนาะนั่งพื้นเลย
อากาศ อากาศดีพี่น้อง
ฮะ
อากาศดีดีลมพัด
แม่น
อากาศเย็นได้มาขึ้นถ้าจอดจากนอน
อากาศ เย็นจ้า
อยากนอนเนาะนะฮะยังอุ้ยคืออยากนอนแต่เสือบเสือบเสือบ
มันแบบว่ามัน
มันโล่งเนาะ
ลมเออ
มันโล่ง
เขาก็จะปฏิบัติงาม
อันนี้มาถ้าเขาจะ
เออข้าวงาม
เป็นได้ผู้ดำน้ำลังงามได้เนาะ
บ่
ธรรมดา
ผู้นั้นนำหลังอะมันสิยากเดะ
บอกคือสิบ่มีหยาเขาที่คนคนดำช่วงหลัง
ก็มีกับ
เออ
บ่หลาย
พอพอพี่สิแล้วพี่สิแล้วนะ
หลายคักเนาะ
เออมาเขาก็ลุกแล้วนะ
อืมมาอีกแล้ว ไปได้เดี๋ยวไปนำกันได้อยู่สองคน
นั่นมันก็แตกทางกันนะ เนาะมันก็แตกทางกันเนาะ
อ่า
แกมันก็ธรรมดาเลย
อืมก็ธรรมดาอยู่
จักแหละ
ยักแล้วเนี่ย
ไหวปะ
ไวมาก
ยักได้เรียบร้อย
น้องอ้ำพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อ
หากเห็นหน้าเห็นตา
งฝากส่องน้องอ้ามเลยเด้อจ้าโอ้ยหากันแล้วหน้าบ่ได้เฮิง
อย่าลืมนะพี่น้อง เออ
แล้วหน้าเลยก็มา
หาอะไรดำหน้าวะ
หากินน้ำกันเด้อจังเมื่อ
อืม
จ้า
กินแกงสู้แล้วเสมออืม
ว่าสิไปขออันหมากอะไรอยู่
มายัง
มือนะกันเต็งก็เอา
ขอหยัง
เอา
เอาอัน
นำเงินนำประสอนนะ
เออนี่คน
เออ
คนเป็นดิซีดวงเด้ในหูดังแล้วเอา
ยังหูนะ
เอาอันไปให้เขาเจ้าใส่ลิสดวงให้
เอาหน้ามัน
เช่าบ่
เช่าบ่
เศร้าอีบ่ละเศร้าละ
เอาแต่กาบมันใส่
ดิสะดวงเลยจ้ะ
มามันบ่
อันเปลือกมัน
มาคือใบ
เราเราเป็นดิสะดวงไหมจ๊ะ
ฝามันเด้
เป็นได้ดั้งนี่เด้
แล้วมันสิมีน้ำเด้
มันมัน
น้ำมันเอาน้ำมันใส่
คล้ายๆแบบมันเปื่อยนะ
เออเอาน้ำใส่
เออ
มันเป็นน้ำมันหมากขูดได้น้ำเปลือกมัน
น้ำเปลือกน่ะ
น้ำเปลือกหมู
อืม
ข้างนอก
เออพี่น้องเป็นยาดีได้อพี่น้อง
ยาดียาดี
ยาดีพี่น้อย
มาขี้หูดเวลาคนเป็นดีซีดวง
ยาดีจ้า
เศร้า
เออ
เมื่อน่ะก็เอายามาให้อัน
อืม เอ็ม ยู
ไม่เฒ่า
เอ็ม ยู
ก็จ่อยไปหาเฮ็ดว่าซะ
เออไปหาเห็ด
ยาเขาจะฝากมาเต้งน่ะ
อืม
มาแล้วเลยสับแลไปตก
เต้งเลยเอามาใหายเล่า
อ๋อขอบใจเธอ
เพิ่นน่ะย่านบ่ทันกินเพลอยู่
เอออ่ะโทษ
ฟ้าฟ้าบอกเขาไปไว้นี่โทษแต่ได้ถือ
เออ
บอกคนนี้ว่ามาแกล้งเถียงพอดีดีดีแล้ว
อืม
พอดีทันเด้
ก็เลยญาติประทานเอาของเรามาก่อน
พอดีทัน
เออไปปรับทันพี่น้อง
อืม
ดีครับซับจ่อย
แม่น
มันเป็นพันโมเดลได้
อืมบ่ได้เนาะ
โมเดล
มาแหละ
เนี่ย
บรรยากาศดีๆ
ลม
ถึกใจมักเนาะเออ
นั่งอยากนอนนะ
แม่น
จะว่าอุ้ย
ต้องไหวใส่เฮ้ย
มานั่งตรงนี้นะว่าคืออยากนอนแน่
เดี๋ยวให้ทักยาเด้อ
สีออกนอกโลดทำอะไร
พี่เอาไว้บุเฮ้ย
นี่นะ บ่
บอพี่หายหน้าก็ได้
เดี๋ยวทักยาเด้อนะ
ทำไง
นั่นกระสอบนะ
นั่ง
มันจังเขางาม
มันมีน้ำเฮ้ย
เดี๋ยวนี้ซาจอยนี่หน้าใสขึ้นเนาะ
อืมพี่น้องเออ
งามบ่
หางานกว่าๆว่าโอ้ยคือดีใจแต่
งาม
หน้าใสได้เดี๋ยวนี้นะ
ว่า อืม
นั่งนั่งกันดำหน้าแล้วเลยเด้นั่งบริษัทตากแดด
แม่น อืม
ตอนนั้นนั่งเห็นเวียเนาะ
แม่น
อย่าว่าแต่นาเขาจ่อยเลย
น่าเฮ็ดเวียกหลายแม่นเออ
หนาไผกระดำช่วงนั้นนะ
แม่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาสำทานเนาะ
ว่าแต่นาเขาจ่อยเลยค่ะ
อืม
เคาะว่าเนี่ยเฮาเราคิดว่ามักลำไยได้เนี่ย
เออ อือฮึ
โอ้ยบอกตัวหัวละมาน้ำกันนั่งกินเอาแล้วไง
เอาบ่ได้ฮู้เด้อว่ามีมะเคาะนะพี่น้องเอ้ยว่าอีหลีได้
อือ มานำกันก็บ่รู้บ่
อ่ะทำอะไรเอามา
เอาไปละมา
มานำกันน่ะ
มาน่ะ
ไง
บ่ได้ฮู้ว่าเอาหมกลำไยเขาได้ยินว่า
บ่ฮู้ได้มากันน่ะบ่ได้ฮู้นะ
อืม
หน่อไม้อะไรนะเอาหน่อไม้ไปแกงใส่ซะจ่อยน่ะ
มันจะไว้ให้นั่งต้มพี่เนาะ
นางต้มนางเผาแล้วแต่นางเลย
อืมจัดไปบ่
อืมจัดเลย
อะไรก็
ต้มแจ่วกะปิก็แซ่บเด้เนาะ
เออแซ่บอยู่แล้วเข้ากันดีนะ
ดีนะ
แม่
อืม
เนี่ยเข้ามา
โต๊ะตามเสียง
อืม
เอาก็หมักนะ
กะทิแซ่บ
ว่าจังตำก็จะ หมอปวดกันเนาะ
ห้ากับสิบเอ็ดปะ สิบเอ็ดโมง
กินมะขอต่อพอนะ
จากรถหิวข้าวพี่น้อง
อืม เขากินมะขอ
เห็นเน็ตแจวมีเน็ตแจวแล้วนี่
เดี๋ยวก็มีได้ชอบกินหวานนะ
ใช่เลย
อืม
ยกมาก
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปแล้วท่านจ่อยพ่อกันคลิปหน้าพี่น้อง
เดี๋ยวมาถึงเวลา ว่า เก้านาที
เอา ฮะ
ทานจบคลิปนี้ฮะกันก็
ได้แล้วได้แล้วจ่อย
ฮะ
ได้แล้ว
กินไหมลองกินดิ
เอาเอาแล้วมึงก็แล้วจะขึ้นหน้าปกนะ
พอกันคลิปหน้าได้พี่น้องล่าให้ท่านจ่อยเรียบร้อยนะ
จะก้าวมาทลาปะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องแจ้งกับเราพี่น้อง
ได้พี่น้อง พัติดตาม
จ้าซองน้องอ้ำจ้า
ชัดจากคือกลาง ชัดน้องอ้ำพี่น้อง
สบายด
ขอบคุณล่วงหน้าเลยีค่ะเด้อ
พี่น้อง
เอาแล้วมึงก้าวจะขึ้นหน้าปกมัน อันไปชนไหม ไอ้ตุ๊ก โอเค